สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะไปรับพลายอ๊อดนะครับผม พลายอ๊อดก็อยู่ในป่านะครับ เราก็ได้ปล่อยเขาตั้งแต่เช้ามานะครับผม วันนี้เราก็จะมีของฝากนะครับ ให้กับพลายอ๊อดนะครับผม ให้กับพลายอ๊อดนะครับ ก็เป็นฟักหม่นนะครับผม นี่ของฝากนะครับ ก็ใหญ่อยู่นะครับ ฟักหม่น ซึ่งมีอยู่สองลูกนะครับ สองลูก นี่ครับ สองลูกนะครับผม เราจะแบกขึ้นเขากันนะครับผม ไปฝากให้กับพลายอ๊อดนะฮะ ซึ่งอยู่ในป่านะครับ เราก็ได้ปล่อยพลายอ๊อดให้ไปอยู่ในป่าตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม แล้วก็ได้เวลาที่เราจะไปรับเขากลับปางนะครับ กลับที่พักนะครับผม นี่ฮะ เราก็จะแบกขึ้นไปนี่ฮะ สองลูกนะครับผม ฟักหม่นนะครับ บอกเลยฟักหม่นนี้เราไม่ได้ซื้อนะ เป็นฟักหม่นที่เราก็ไม่ได้ปลูกนะครับ มันออกเองในที่หลักช้างของเรานะครับผม ก็เราก็ดูแลเขานะครับ ฟักหม่นนะฮะ ดูแลจนเขาใหญ่ แล้วก็เก็บมาให้ช้างนะครับผม ไปกันเลยนะครับ แล้วก็ให้พลายอ๊อดกินนะครับ ดูว่าเขาจะดีใจขนาดไหนนะครับผม ไปเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กลางดอยนะครับผม ก็อีกนิดนึงก็จะถึงที่อยู่ของพลายอ๊อดแล้วนะครับ เราดูด้านหลัง ก็จะเป็นภูเขาทั้งนั้นเลย มีป่าทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย เราจะขึ้นเขากันนะฮะ ข้างบนนู่นนะครับ พลายอ๊อดอยู่นะฮะ ข้างบนนู่นนะครับผม เราจะต้องเดินทางกันอีกยาวไกลนะครับผม ไปกันเลยนะครับผม โอ้ ถุงเราก็ไม่ค่อยดีข้างหนึ่ง ก็ต้องแบกไปอย่างนี้นะครับผม แบกขึ้นเขาไป ไปหาพลายอ๊อดนะครับ บนเขานู่นนะครับผม การเข้าผูกช้างในป่านี่ก็เหนื่อยนะ เหนื่อยครับ เหนื่อย ไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยนะครับ เส้นทางก็ไม่มี ก็เดินแบบ ก็เดินไปมั่วๆนะครับผม ก็คอยระวังอยู่เส้นทาง ดูว่า นี่ครับ ไม่มีเส้นทางเลยครับ พอเราเดินเส้นทางลัดนะฮะ ถ้าเราเดินเส้นทางที่เราเดินแต่เช้ามันก็มีฮะ แต่มันจะไกลมาก นี่นะครับ ใกล้จะถึงที่พลายอ๊อดแล้ว เราก็จะมีของฝากให้เขา นี่ไง ฟักหม่นนะครับผม เอาไปแกงกินกับข้าวอะไรได้นะครับ ทำกับข้าวก็ได้นะครับ หรือจะให้ช้างกินก็ได้นะครับ โห เนี่ยเราเดินจากข้างล่างสุดขึ้นมา ดูนะ ไกลมากเลยนะครับ ขึ้นเขา เดินทางกันต่อนะครับ ไปถึงที่พลายออส เคยว่ากันอีกทีนะครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ที่หลักของพลายออสแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ ใกล้ๆเขาแล้วนะครับ แต่พลายออสนี่รู้สึกว่า พอเราพูดอย่างนี้เขารู้สึกว่าเขาได้เหมือนได้ยินเสียงเรา แต่เขาก็ไม่ขยับ นิ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอา ลูกมะฟักเนี่ย ของฝากเนี่ยไปให้เขานะครับ ดูว่าพลายออสจะมีปฏิกิริยายังไงนะครับ เมื่อได้ของฝากนะครับ จะดีใจขนาดไหนนะครับผม อ้าวเฮ้ย ขาดครับ โอเคนะครับ เราก็จะหาพลายออสเลยนะครับผมโอเคนะครับ เนี่ยก็จะเป็น ไม้ไผ่ไม้ไร่นะครับ ที่พลายออสกินตอนเช้านะครับ ผมเกลี้ยงเลยนะครับ ผมเนี่ย ดูฮะ โดยรอบแถวนี้นะฮะ เราก็ นั่นไงนั่นไง เห็นไหมครับผม นั่นไงพลายออสนะครับผม เจอแล้วนะครับ ก็ มีความสุขนะครับ ว่าไงเพื่อนยาก นี่ฮะ โอ้โหครับ วันนี้เราเดินแบบ ไม่มีเส้นทางให้เราเดินเลยนะครับผม นี่ฮะ นี่กินจนเกลี้ยงเลยนะครับ บอกเลย ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ กินไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอา เดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันนะฮะ นี่ฮะเราก็มาเจอพายออสแล้วนะครับ ก็อยู่ในป่าแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ของขวัญที่เรามาให้นะครับผม ดูเขาฉีกแล้วอ่ะ ดูดิ เวลาเขาเรามารับเขาเนี่ยเขาจะฉี่จะอึนะครับผม นี่ ว้าวนี่นะครับ แตงโมไม่ใช่แตงโมนะครับ ฟักหม่นนะครับผม นี่ให้เป็นลูกเลยนะครับผม นี่ฮะโบสูง การกินนะฮะ โอ้โห หมดเลยหนึ่งลูกครับผม กินหมดเลย โอ้โห ฟักหม่นนี่บอกเลยว่าเป็น ฟักหม่นเนี่ยส่วนมากช้างที่ตกมันนะเขาชอบนิยมให้ช้างที่ตกมันกินนะฮะช้างที่ใกล้จะหายตกมัน หรือช้างที่เริ่มตกมันให้กินฟักหม่นแล้วก็ทำให้ กำลังของช้างเนี่ย ถอยลงนะครับผมฟักหม่นนี่ไม่ค่อย จะมีโปรตีนประโยชน์ คือมีแต่น้ำนะครับ ฟักหม่นนะครับผมบอกเลยว่าทำให้ ลดพละกำลังของช้างได้นะครับผมฟักหม่นนะฮะ ถ้าช้างหายตกมันอะไรพวกนี้ก็จะให้กินฝักหม่นนะฮะหรือต้นกล้วยนะฮะก็จะดีมากเลย หรือถ้าเราไม่อยากให้ช้างตกมันนะใกล้ที่ตกมันเราก็ให้ กินฟักหม่นเยอะๆนะครับ หรือต้นกล้วย แล้วก็ลด อาหารหญ้าลงไปนะครับผมให้กินแต่ฟักหม่นหรือต้นกล้วย ก็จะทำให้ช้างเนี่ย ไม่ตกมันได้เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ อย่างไพออสนะครับ อันนี้เราก็มีแค่2ลูกเองนะครับ ให้ไม่เยอะก็ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นขนมเล่นนะฮะกินเล่นนะครับ ผม นี่นะครับผม โอเคนะครับ ก็ มาหาไพออสแล้วนะครับ ผมก็คิดถึงกันนะฮะ นี่ฮะ ไม่เจอกันนานมากทั้งวันนะครับ ผม นี่ฮะก็ คงดีใจนะครับ เราก็ดีใจนะครับที่จะได้ มารับไพออสนะฮะเมื่อเขาได้กินอิ่มในป่านะครับ ผมก็จะได้รับเขาไปกลับที่ปางนะครับ ผม นี่ฮะครับผม นี่นะครับ เราก็มาอยู่กับไพออสนะฮะบอลสูง ดูการกินของเขาดูครับ กินหมดเลยครับ2ลูกนะฮะ กินเร็วมาก เป็นช้างที่กินอะไรก็เร็วๆมากเลยนะครับ ผมตัวใหญ่นะครับ แล้วก็กินเยอะนะครับ ผม ก็เลยต้องเข้ามาอยู่ป่า เพราะว่ากินเยอะอย่างนี้นะครับ ผม ถ้าอยู่ที่ปางก็ไม่เพียงพอในการกินของเขาแน่นอนนะครับ ผม อาจจะไม่สมบูรณ์กว่านี้นะครับ ถ้าอยู่ที่ปางนะครับ ผม พอเดี๋ยวนี้ หญ้าของเราก็น้อยลงมากนะครับ ผม ลดน้อยลงนะครับ เพราะหญ้าที่เราตัดนี่มันหายากจริงๆนะครับ ไม่มีที่ตัดเลยนะครับ ผม แห้งแล้งหมดเลยนะครับ ผมนี่ฮะ วันนี้เราก็จะไปรับไพออสกลับที่ปางแล้วครับ ผมกลับที่พักเลยนะครับ ผม เดี๋ยวเราจะขึ้นหัวช้างนะครับ ขึ้นคอนะครับ ผมเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับ ผมโอเคนะครับโอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่หลังช้างแล้วนะครับ ผม ขึ้นคอแล้วนะครับ ผม แล้วเราก็จะเดินทางกันกลับนะครับ ผม นี่ฮะอยู่หลังช้างนะครับ ผม นั่นไงไพออสนะครับ ผมดู เล่นฝุ่นนะครับ เล่นฝุ่น นี่ฮะเส้นทางที่เราเดินก็ไม่มีเส้นทางนะครับ เราก็เดินแบบ คือช้างตัวใหญ่นะครับ สามารถเดินไปทางไหนได้หมดเลยนะครับ ผม นี่ฮะ นี่ก็ยังหากินอยู่นะครับ เราจะเดินทางกันกลับบ้านแล้วนะครับ ผม พาไปกินน้ำนะครับ อาบน้ำ ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ผม นั่นไงครับไพออสไปแล้วนะครับ ผม นี่เราก็เมื่อกี้เราก็นั่งบนคอนะตอนนี้เราก็ ลงคอแล้วนะครับ ก็ให้เขาเดินเองนะครับ เขาก็อยากกลับที่ปางนะครับ อยากกินน้ำนะครับ ผมเดินเร็วมากนะครับ ดูฮะ ไพออสนะครับ ผม นี่นะครับ นี่เราก็จะ พาเขากลับที่ปางนะครับผมกลับที่พักนะครับ นี่นะครับผม เนี่ย พายออสของเรานะครับ ก็จะเดินทางกันกลับแล้วนะครับผม ไปเราไป ก็กินครับกินหญ้าเส้นนะฮะ นี่ครับพายออสก็อยู่ด้านหลังนะครับ เราก็เดินทางกันกลับบ้านนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ฝากติดตามกันนะครับผมเนี่ยพายออสนะครับผม เราก็จะพาเขาไปอาบน้ำดื่มน้ำกันนะครับต่อนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนี่พายออสนะฮะ ชีวิตที่อยู่ในป่าของเขานะครับ แล้วก็ การที่เราไปรับเขาในป่าว่าเป็นไงบ้างนะครับ เมื่อเขาอยู่ในป่านะครับ เขาจะยังรู้จักควานไหมครับ ผมอย่างนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าช้างเนี่ยความจำดีมากนะครับ อยู่ในป่าทั้งวันเลยนะครับ เราไปหาเขาเขาก็ยังรู้จักควานนะครับ ผมนิสัยก็ยังดีนะครับ น่ารักนะครับ ผม นี่นะครับผมดูออสหน่อยแล้วนะครับยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผม พายออสสุดหล่อนะครับ กลับที่ปางนะครับ ก็เดินทางกันกลับบ้านนะครับ ผม นี่ฮะก็ยังแวะกินนู่นกินนี่อยู่นะครับ ผม ยังหากินเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่เคยหยุดนะครับ ผม ด้านล่างก็จะเป็นที่ปางช้างของเรานะครับ กับต้นไม้สูงๆบรรยากาศที่สดชื่นนะครับ วันนี้อากาศดีนะครับ วันนี้